เป็นปลาทะเลค่ะไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ สั่งเลยนะคะ50 โล
ไปเลยไปเลย
เหลือว่าเจ้าเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเราเนี่ยวันก่อนได้10 โล20 โลไม่ได้ใกล้หน่อยแกจะไม่รู้แต่จะรู้จะเหมาเลยแกก็ไม่ปลาตั้มอยู่ ดีลังบ่
อ๋อวันนี้ พี่ใจได้ปลามาแล้วนะคะกำลังทำปลาอยู่ค่ะ
นี่ค่ะ สั่งปลาแล้วนะคะ50 โล หนึ่งเจตั้งปลา10 โลนะเดี๋ยวก่อนตำเส้นหนึ่งเจส่งนะคะ นี่ค่ะลูกค้าสั่งนะคะตามออเดอร์มาเลยค่ะ ลูกค้ารอแป๊บนะคะ
น้องใจปลาส้ม ก็ทำสะอาดมากเลยค่ะ
เพราะน้องเจหลังตามเส้นน้ำนะคะปลาส้ม เรือตรงนี้เวลาหลังตรงคู่เราหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ต้องจ่ายเปลงนะคะเลือกคนไอ้ยัน ห้างชวนก็ได้ค่ะคู่เราหมดเลยตรงนี้ห้ามไม่มีเหลือเลยนะคะน้อยเข้าช่วยเลยค่ะ
ห้างชวน
ตรงนี้ก็เหมือนกัน คู่ได้เกลียงเลย แต่ว่าเข้าช่วยเลยค่ะ ไอ้นี่คือคู่ไปนี่นะคะแต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไปล้างเลยตรงนี้ยังไม่มีที่ยังไม่รุดนะต้องห้ามมีนะคะมันตัดเตงไหมนะตัดเตงไหมตอนเราล้างค่ะ พอตรงนี้มันคือมันตัวที่ว่ามันเหมือนเวียเนี่ยค่ะนี่ตัดมานี่เลยนะ ตัดออกมานี่เลยซึ่งมีตรงคุดอันนี้นะมันนี่ต้องรีดออกมันเลย พอถ้าเราทำปลาส้มถ้าไม่รีดมันออกมันจะหนาว ปลาเนี่ยมันเนี่ยจะทำให้ปลาหนาวนะคะ ของน้องเจเก็บได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าของเจอีหนาวเสียสารกันบูดน้องเจก็ไม่ใส่นะ น้องเจทำแบบธรรมชาติเลยค่ะ
อะไรปลาซิวเลย
ไม่ใส่ไม่ดินปลาซิวอะไรก็ไม่ใส่นะของน้องเจ ของเจทำแบบธรรมชาติของน้องเจเก็บได้เลยค่ะ พอปลาเนี่ยน้องเจจะเอามาทำน้ำพริกปลาส้มอีกนะคะ ไอ้นี่เรารีดไปนี่เลยนะคะนี่คูดไปนี่เลยค่ะคูดได้แล้วเราล้างพอเราล้างเสร็จนี่ตรงนี้เรารีดออกหมดเลยเอาให้ขาวจั๊วะเลยนะคะ ห้ามไม่มีเส้นดำๆมีแต่นิดเดียวนะแต่มันมีคือว่ามันจะไม่ผ่าน มันอยู่ได้ไม่นาน ปลามันจะหนาว ต้องทำให้สะอาดไปเลยถึงแบบนี้มันอยู่ปะเนี่ย เนื้อปะเนี่ยต้องตัดทิ้งกันนะคะ เขาต้องเจ๋งทำหมดนะต้องเจ๋งสะอาดเลย แต่เวลามักเครื่องมักอะไรทำชุดนั้น น้องเจ๋ไม่ให้ใครทำให้นะน้องเจ๋ทำเองนะเพราะว่าถ้าว่าทำไล่คนไล่มือไล่ชุดนั้นชุดมันจะเปลี่ยน เดี๋ยวรสชาติจะไม่ร้อยเอาไปนี่เลยค่ะ ไอ้นี่ก็เหมือนกันค่ะคูดเอามันเลย มันจะคูดเม็ดนะ เลือดข้างๆนี่ก็คูดเม็ดเลยค่ะ นี่เราคูดไปนี่แล้วถึงเดี๋ยวเราล้างเราแต่ต้องล้างของน้องเจล้างสีน้ำนะน้องเจล้างสีน้ำเลยล้างจนซีดเลย ล้างจนไม่ต้องกลัวว่าเลือดอีลงเรือมาหาไม่ค่ะ นี่เราคูดไปนี่ก่อนนะคะ ถึงช่วงมันตรงนี้ดีว่าตรงนี้เป็นนั่นนี่ ต้องตัดออกเลยนะคะ มันห้ามใส่ค่ะ นี่มันไม่มีมันเลยนะออกมาเลยตรงนี้ก็ต้องล้างเม็ด นี่ไงล้างออกมาเลยค่ะคูดมาเลย เนี่ยต้องให้อยู่แบบนี้เลยตึงเปตรงนี้เรามาเต็งไหม เนี่ยนี่เป็นเปเนื้อนี่ เนื้อไปนี่ก็ไม่ได้นะคะต้องตัดออกเลยค่ะเพราะน้องเจเต็งหมดนะ ถ้าว่าแต่ของน้องเจอยู่ได้นานไม่เสียไม่นานเนี่ยค่ะ
อันนี้ยังไม่ล้างนะคะแต่ล้างสะอาดวันนี้ค่ะ
นี่น้อง ไอ้นี่น้องเจไม่ล้างที่นะน้องเจตั้มมันนี่ก่อนนะไปตามขั้นตอนก่อนนี่ค่ะ ถึงเราก็หมันดีหลังนะคะล้างดีหลังตรงนี้ออกมาเลยนะคะใช้ห้างชนเลยค่ะคูดเลือปลายมีก็ได้ค่ะ คูดออกมาเลย โอเค
ใจ
อย่าเลย อย่าเลย อ๋อ อันนี้ อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวฝากติดตามน้องใจกันนะคะ ขอบคุณ